หาความสุขอยู่ พร้อมไหม ค่ะวันนี้ค่ะยุ้ย มาส่งเพื่อนนะ อยากให้พูดถึงความรู้สึกของเพื่อนคนนี้หน่อย
จริงๆแล้วอ๋อมเป็นเป็นน้องที่น่ารักมากๆค่ะ เจอกันตั้งแต่อุ๊ยก่อนที่จะได้เล่นละครด้วยกันจนจนเล่นละครด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนความน่ารักของน้องจะดังแค่ไหนน้องก็ยังน่ารักเหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
แล้วมิกล่ะคะเคยร่วมงานกันด้วย
ใช่ครับ ก็พี่อ๋อมอย่างที่พี่บอกครับเป็นพี่ที่น่ารักนะครับผมแล้วก็ เอ่อก่อนหน้านี้ที่ทราบข่าวเราก็เหมือนเหมือนเราจะดีใจที่
ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ครับเราทราบข่าวว่าดีขึ้นก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็เราทุกคนก็อธิษฐานนะครับ อยากให้ปาฏิหาริย์มีจริง อยากให้พี่อ๋อมแบบ กลับมาหายปกติ แล้วก็กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อ บางบางทีบางอย่างเราตัดสินไม่ได้นะครับ ก็แต่ผมเชื่อว่าพี่อ๋อมทำเต็มที่แล้วครับ
อืม
พี่อ๋อมทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ อ่าอยากจะบอกพี่อ๋อมว่าไม่ต้องห่วง คนทางนี้ครับ เพราะว่าทุกคน ทุกคนรักพี่อ๋อมมาก คนรักพี่อ๋อมเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็อยากให้พี่อ๋อมแบบ
ใช่ค่ะ
ขึ้นสวรรค์ไปไปให้มอบความ มอบรอยยิ้ม มอบเสียงหัวเราะอยู่ข้างบนครับ
ค่ะในช่วงเวลาที่ออกป่วยแล้วก็สู้กับโรคเนี้ยค่ะเราได้มีโอกาสเจอพูดคุยหรือให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
จริงๆเราให้กำลังใจอยู่ห่างๆผ่านพี่อนัทพี่อนัทจะเป็นเป็นพี่ที่สนิทกับน้องมากที่สุด แล้วก็แล้วก็ยุ้ยกับพี่อนัทก็จะสนิทกัน แล้วก็ด้วยความที่เข้าใจว่าตอนที่น้องป่วยเนี่ยอาจจะไม่ได้สะดวกให้แบบให้ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ก็จะรับฟังข่าวสารแล้วก็ฝากกำลังใจไปกับพี่อนัทตลอด และจริงๆแล้วก่อนวันที่จะเสียเนี่ยพี่นัทก็นัดกับทันว่าจะไปเยี่ยมน้องพอได้รู้ข่าวน้องคืนนั้น แล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยววันเนี้ยจะไป แล้วก็ตอนเช้าพี่อนัทก็ไลน์มาบอกว่าไม่ทันแล้วนะน้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วทันว่ายังไงบ้างเพราะเขาก็ตั้งใจเขาอยากจะมาเจออะไรอย่างเงี้ย
ตั้งใจแล้วก็ก็ก็ช็อกกันแล้วก็แบบ แบบคือไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็เข้าใจว่าน้องสู้มาตลอดเขาเหนื่อยมามากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็น่าจะ
ค่ะ
น้องก็ไปสบายถือว่าน้องได้ไปสบาย
แล้วมิกล่ะคะมีโอกาสเจอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เอ่ย
ครั้งสุดท้ายเหรอครับ น่าจะน่าจะเป็นที่งานช่อง น่าจะเป็นที่งานช่องนะครับ ก่อนที่จะทราบข่าวว่าพี่อ๋อมเอ่อเป็นมะเร็ง แต่ว่าในช่วงที่เป็นมะเร็งเราก็มีแบบ มีทักมีคุยมีไลน์มีถามว่าแบบเป็นยังไงบ้าง และอย่างที่บอกว่าช่วงช่วงก่อนหน้านี้ที่แบบรู้สึกว่าเออเริ่มดีขึ้นกลับมาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนะ
ค่ะ
เหมือนปาฏิหาริย์จะมีจริงนะอะไรเงี้ย
ณวันที่ เราทราบข่าวตอนนั้นว่าเขาอาการดีขึ้นแล้วมีความหวังว่าอยากจะกลับมาเล่นละครมารับงานอีกอะไรเงี้ยตัวเราเองตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบ เอาใจช่วยเขาไปด้วยไหมคะว่าแบบว่าเอออยากให้เขาได้กลับมานะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เอาใจช่วยแล้วก็ยังพูดกันอยู่เลยครับว่าเดี๋ยวถ้าหายปกติแล้วพบกลับมาร่วมงานกันหรือว่าแบบนัดไปเจอกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ในวันที่ได้เล่นละครร่วมงานกับอ๋อมมีอะไรที่เราประทับใจจนถึงทุกวันนี้ไหมมีที่แบบพูดถึงทีไรเราก็รู้สึกแบบ น่ารักจังเลย
พี่อ๋อมเป็นคนที่ มีแต่รอยยิ้มครับ
อืม
แล้วก็มีแต่เสียงหัวเราะครับไม่ว่าจะงานหนักแค่ไหนหรือไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรมาหรือว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงเป็นช่วงดาวของเขาที่มีข่าวหรืออะไรเงี้ยครับเขาแต่ว่าเวลาอยู่ในกองเวลาทำงานเขาก็จะมีรอยยิ้มแล้วก็
เป็นน้องที่น่ารักร่าเริงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
อืมสิ่งที่เรารู้สึกว่านักแสดงรุ่นหลังๆแบบสามารถเรียนรู้จากอ๋อมได้อะไรเงี้ยเราแบบที่อยู่ในวงการเดียวกันเราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอะไรเอ่ย
อือฮึ ก็ความตั้งใจความตั้งใจแล้วก็สัมมาคารวะอะไรต่างๆที่อ๋อมมีครบหมดทุกอย่าง
ความตั้งใจ ค่ะ อ่า
แล้วก็ความตั้งใจอย่างยุ้ยร่วมงานกับน้องเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์เนี่ยเรื่องนั้นน้องแบบบทเครียดแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างกดดันมากๆอะไรเงี้ยน้องแบบโอ้ตอนนั้นแบบสงสารน้องเลยอะรู้ว่าน้องเหนื่อยมากๆแต่ว่าเขาก็ตั้งใจตั้งใจแล้วก็แบบทำได้เต็มที่แล้วก็จำได้ว่าเรื่องนั้นน้องก็ประสบความสำเร็จมากๆ
อืม อย่างยุ้ยวันนี้เขาก็บอกว่าแบบเออตะวันมาลาวายุนะอะไรแบบเนี้ย
อืม
คนก็ยังนึกถึงโมเมนต์นั้นอยู่
ใช่ อย่างที่บอกว่าเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์เนาะน้องค่อนข้างแบบค่อนข้างแบบประสบความสำเร็จมากๆเลย
ค่ะ
วันนี้ก็มาลาค่ะ ก็มาลาแล้วก็ดีใจเป็นเกียรติที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้ร่วมงานกัน
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่น่ารัก เมื่อสักครู่นี้ก็ไปไปลาน้อง แล้วก็
ค่ะ
เราได้คงได้เจอกันอีก
อืม นี่ล่ะคะ
ครับก็เช่นกันครับเอ่อเมื่อกี้ก็บอกพี่อ๋อมไปแล้วครับว่าไม่ต้องห่วงคนทางนี้แล้วก็ให้แบบให้อยู่บนสวรรค์ให้พี่อ๋อมไปสู่สุคติแล้วก็ เดี๋ยวคนทางนี้ติดตามผลงานของพี่อ๋อมแน่นอนครับ
อืม
เรื่องดีๆละครที่พี่อ๋อมเคยเคยทำเอาไว้นะครับผมใครที่คิดถึงพี่อ๋อมก็ยังสามารถดูละครของพี่อ๋อมได้ตลอดไปครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนก็ยังพูดถึงละครของอ๋อมอยู่บางคนถึงขั้นกลับไปดูรีรันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ อืมอย่างที่บอกว่าความดีและความน่ารักของอ๋อมเขามีไว้ให้พวกเราเก็บไว้ให้พวกเราเยอะมาก
ก็สาม
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ครับ
อินเสิร์ตหน่อย
ค่ะ
ครับครับ
นะคะ อ๋อ
พี่บิ๊กมาด้วยนะ พี่บิ๊กมา
รูปบังไหมคะ